โดต้องตีให้ตูมตามตูมตามตูมตามเสียงดัง จะออกมาดูพวกนี้มันปลาขี้สงสัย
ใช่ไหม
ใช่โด
อะไรมีเสียงกูตามไว้ก่อน
ใช่เสียงดังแม่งตามดูอ่ะ ขนาดพวกเดียวกันแม่งยังกัดตั้งขาดครึ่ง โคตรโหด
จริงนะ ปลาดุกอ่ะขนาดไซส์ปลาดุกไซส์สวยๆแม่งกัดโหดอ่ะ กัดเอาขาดอ่ะ
ใช่ขาดครึ่ง ว่าเลย
โอ้โหนั่นเองนะ
ไม่ต้องนอนหมกอย่างนั้นน่ะ มุมนั้นแหละที่ผมบอกมันมี ข้ามไปลอยลอยตรงฝั่งทิ้งไว้ เนี่ยที่มันคึกผมไม่ทีทีแรก มันน่าโดนน่ากัด
อุ้ยกัดแล้วกัดแล้ว
แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
อืม
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ เอาไซส์สวยด้วยนะเจ
นะ ยะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อือหือ
ร้อยแล้วตา
เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว ฮึบ อยู่ครับ นะเจรอดแล้ว อึ๊บอึ๊บ
กัดวิ่งเรานึกว่าตัวใหญ่
อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยนี่ก็สวยแล้ว นี่ครับ นะเจ ได้แล้วหลอดแล้วครับ นอนจริงๆ
โอ้โหแล้วเข้าอย่างงาม ปลาหัวปลาอ้วนมากเลย
เฮ้ยสุบ เอา หมายเช็คอินหมายเช็คอิน
สวยมากไม่ได้เข้ามานาน แต่เห็นฟองแตกแล้ว
คายแล้วมั้ง
คายเหรอ
หืมคายจริงด้วย
อืม
เอาใหม่
มันก็อยู่ตรงนี้แหละหนูเอ้ยไม่ไปไหน
โดนแล้วครับ ปึ๊บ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 หนึ่งสองสาม โอเค มา
รอดใต้
รอเลยปึ๊บเอ้าแก๊งปัดแดง ฮึบ
อยู่
อ้าว
โอ้โห
อยู่เฉย
อยู่เฉย
นี่ครับ นะเจแต้มสอง
อืม มานี่มานี่
อืมแค่ตกตกหยกหยกก็สนุกแล้ว
โดนเฉยทำไมกูยังแห้วอยู่เลย
แม่โดนอีกแล้ว
กัดกระชากคันด้วยนะเรา
อ่ะไม่ได้ไปให้เขารู้ไปเลยนี่คือปลาคลองหนึ่ง
ตีใบไม้สองซ้ำอยู่เลยคราวนี้
แล้วน้ำไหลด้วยเนอะ หืมผ่าท่านะเจอีกแล้ว ขอสวยๆหน่อย ไม่ได้เดี๋ยวพอนะเจขยับไปไหนกูต้องรีบตามมาถอนสมอ ต้องรีบถอนสมอก่อน
ลองใช้ทีเด็ดดูดิสีดำเนี่ย
จัดจัดจัด เฮ้ย น้องเจมส์กูตกน้ำไปแล้วมั้ง
อ่าแล้วทีแรกผมกะจะเลยไปแล้วไงกะเลยจะไปร้านข้าวแล้วค่อยวนกลับมา
ซะหน่อย
สักหน่อยมันมันแจ่มดีอ่ะ เลยจอดรถคุยกับเขาหน่อย ในเรื่องเลย
โดนอีกแล้วครับ หลังฝนตกกรึบกรึบ
งามครับ แต่มันรู้ว่า
แต่มันรัวเป็นเหตุสังเกตได้ อ๋อหน้าตาคนหล่อเป็นอย่างนี้นี่เอง
Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here. The world.